บ้านของคุณแคทซอนยาประกาศชัดขออยู่ช่องเจ็ดตลอดชีวิตค่ะ คงไม่มีใครไม่รู้จักเซเลบริตี้นะคะ อย่างแคทซอนยาที่ตอนนี้เป็นนางเอกและก็เป็นว่าที่เจ้าสาว เธอแจ้งเกิดจากการเป็นนักร้องคามิคาเซ่มาก่อนแล้วค่ะ เรียกได้ว่าสวยครบเครื่องในทุกสไตล์เลยก็ว่าได้ สำหรับสาวคนนี้แล้วต้องชื่นชมเลยนะคะ ล่าสุดก็ไปร่วมฉลองวันเกิดครบรอบ ห้าสิบหก ปีช่องเจ็ดด้วยค่ะ งานนี้แคทเผยภาพเผยเรื่องราวดีๆ งานความทรงจำในรูปแบบนี้ ก่อนอื่นคนเดาบอกว่าพี่แคทเนี่ยไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมคะ แคทตอบว่าไม่ไปแล้วค่ะ ขออยู่ที่นี่ตลอดชีวิตเลย ได้อวยพรแฟนๆช่องเจ็ด แคทเองเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจ ขอเป็นความสุข เป็นรอยยิ้ม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับพวกเราตลอดไปแบบนี้ รักนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ยืนยันชัดว่าเธอจะยังคงอยู่ช่วยงานกับทางช่องเจ็ดไปตลอดนั่นเองเลยค่ะ